สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ขุนแก้วรอริน channel เช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ก็อย่างที่ว่าเหมือนเทปก่อนๆเดือนสองเดือนมานี้ก็วนเวียนอยู่กับนี่ละหน้าศาลบ้างอะไรต่างๆนานาบ้างยังวนเวียนอยู่กับยืนหยุดขังล้อตัวเลขหนึ่งหนึ่งสองกับประมวลกฎหมายอาญาแต่ว่าวาระนี้วันนี้ ก็นี่ละมีการเหมือนแต่งกายเหมือนพ่อหมอโดยคุณบารมีชัยรัตน์ที่ปรึกษาสมัชชาคนจนจะมีการเสกสถาปนาลานอากงนะครับก็อากงคุณอำพลก็เสียชีวิตมาได้ครบรอบเก้าปีปีนี้ ก็จะมีการตั้งเรียกว่า ฝังหมุดอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับ ที่หน้าลานศาลฎีกาแห่งนี้นะเดี๋ยวมาฟังพิธีกรรมการอธิบายอะไรต่างๆเขาเลยนะครับ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันทริเควิมาเน ทีเปรัตเทจคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตุมภิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลธราวิสาเมยคคันทัปปนาคา ติทันตาสันติเกยังโมนิวรวาจนังสาทโวเมสุนัน โต อุกาสาอุกาสา ตุราโมเทพยุดาเจ้าทั้งหลาย เบื้องบนอันมีชกามาพจร ตั้งแต่จตุมหาราชิกาถึงปรมินิมัตสวัสดี อีกทั้งภูมิเทวดา อากาศเทวดาอารักขเทวดา มเหสักเทวา ผู้หลักเมือง ผู้เสื้อเมือง ผู้ทรงเมือง อีกทั้งหมู่เทพยุดาในทวีปใหญ่น้อย ทั้งในบ้านในนคร ในเหวห้วย ในลาวเขา และลาวป่า ขอจงมาเป็นสักขีพยาน และอภิบาลแก่เราบูราษฎร เพื่อชุมนุมสโมสร ในการจัดตั้งลานอากงณสถานที่นี้ ก็ข้าเถิด ก็ข้าเถิด ปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสนังโสหังนะโมภควโตนะโมสัตตนังนะโมสัมพุทธานัง ขอทูบดอกหนึ่ง จุดมาเลย ต่อไปจะเป็นการ อัญเชิญดวงวิญญาณนะครับ เอหิเอหิ จิตติจิตตัง วิญญาณัง ปิยังมามะ ขออัญเชิญดวงวิญญาณวีรชนประชาธิปไตย ตั้งแต่ดวงวิญญาณคณะราษฎร วีรชน สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก วีรชน หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า วีรชนพฤษภาธมิฬ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ดวงวิญญาณวีรชนคนเสื้อแดง และดวงวิญญาณของอากง นายอัมพลตั้งนพคุณ ผู้สิ้นชีพด้วยคดีกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ขอท่านทั้งหลาย จงมาประชุมณที่นี้ เพื่อเป็นสักขีพยาน ช่วยชนทั่วกันณบัดนี้เถิด ปักทูปหน่อย ช่วยช่วยกัน เอาลงตรงไหน ช่วยกันจับดิ คมนะ อันดับต่อไปนะครับ ขอให้พวกเรา กล่าวตามผมนะครับ เราบูเทวดา และดวงวิญญาณวีรชนทั้งหลาย จงสดับรับรู้ ด้วยฟ้าเป็นสักขี ด้วยดินเป็นพยาน อิมัง สัจจวาจัง อธิษฐานนี้ อันว่ามันผู้ใด ผู้ถือใช้กฎหมายใด อันเป็นไปเพื่อการกดขี่บีทา บีบบังคับราษฎร ด้วยความอยุติธรรม ขอให้มันหมู่นั้น จงวิบัติชิบหาย ทั้งผู้น้อยผู้ใหญ่ ให้ท่วนทั่วหน้า ทั้งโคตรวง ขอจงเสื่อมยศ เสื่อมลาภ เสื่อมทรัพย์ เสื่อมฐานันดร เสื่อมบารมี หาความสวัสดีมิได้ และหากผู้ใด ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรม เป็นไปเพื่อประโยชน์ ของราษฎร ให้ผู้นั้น แต่เจริญสุข ทุกทิวาราตรี ด้วยเถิด ด้วยสัจวาจา แห่งหมู่ราษฎร ขอศักดินาจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญ เป็นอันเสร็จพิธี อ่ะมา
ก็พิธีเสกสถาปนาลานอากงก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพอถึงเวลาเราก็จะมายืนร่วมกันยืนหยุดขัง ในวันนี้ด้วยกันนะครับ
อ่านะครับท่านผู้ชมอย่างที่คุณพันศักดิ์ศรีเทพเมื่อสักครู่นั่นแหละครับอธิบายชี้แจงแถลงไขไปเนี่ยเวลาก็จะหกโมงโอ้ยหกโมง กว่าไปแล้วเพราะเขาทำพิธีปกติยืนหยุดขังหนึ่งชั่วโมงสิบสองนาทีก็จะเริ่มที่เวลาห้าโมงครึ่งห้าโมงเย็นไปสิ้นสุดที่ สิบแปดจุดสี่สอง น หนึ่งชั่วโมงสิบสองนาที อ่าวันนี้ก็นี่แหละกิจกรรมมันก็ต่อเนื่องกันมาเทปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับหน้าพ่อหมอก็เปลี่ยนชุดมาใส่เสื้อสีม่วงแล้วลานอากงก็อย่างที่เห็นนะครับเขาก็จะเว้นไว้ไม่มีใครยืนตรงนั้นเข้าใจว่าอีกไม่ถึงวันหรอกทางกทมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาก็คงจะมาถอดรื้อออกไปทางกลุ่มผู้จัดพลเมืองโต้กลับอะไรต่างๆก็อาจจะต้องรอรับคดี ดังนั้นก็ให้มาเห็นบรรยากาศเช่นเดิมช่วงนี้อย่างที่นำเรียนวนเวียนอยู่กับกิจกรรมยืนหยุดขังมีคนได้รับสิทธิการประกันตัวมาแล้วบ้างแกนนำผู้ปราศัยของราษฎรอะไรต่างๆนะครับอย่างที่ขุนแก้วรอริน channel นำเสนอผ่านท่านผู้ชมเนี่ย และแน่นอน กระยาหารสำคัญที่สุดเราก็ต้องมาดูเนี่ยเขาก็จะมีการแจกอาหารด้วย วันนี้นอกจากมีข้าวแกงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีแซนด์วิชด้วยเนี่ยมีนักการเมืองพรรคฝ่ายค้าน ไม่ระบุชื่อเสียงเรียงนามก็แล้วการคงคุ้นกันดีนะครับผู้ที่ติดตามสถานการณ์บ้านเมืองเดี๋ยวก็จะเทียบเวลาเนี่ยเทียบเวลาให้ดูเป็นระยะระยะ คนก็มายืนเยอะจำกัดจำนวนยี่สิบคนในบล็อกลานอากงเมื่อกี้แหละต่อไปเขาจะเรียกว่าลานอากง คนที่ลงทะเบียนไม่ทันอะไรต่างๆนานาเขาก็จะมายืนอยู่ปีกซ้ายปีกขวา อย่างเงี้ยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งนอกทั้งในเครื่องแบบก็ว่ากันไปมาปฏิบัติหน้าที่ ช่วงหลังๆนี้นับตั้งแต่เข้าเดือนพฤษภาคมดอกไม้บานสะพรั่งบริเวณหน้าศาลนะครับก็จะมีสีขาวเป็นดอกกล้วยไม้เข้าใจว่าอย่างนั้นสีขาวกับสีม่วง เนี่ยคนก็จะมายืนกันเยอะอยู่ ให้ดูความหลากหลายต่างๆก่อนนะครับอย่างที่นำเรียนอีกเช่นกันเทปนี้ก็จะยาวหน่อย แฟนๆของขุนแก้วรอริน channel ก็ดูบ้างไม่ดูบ้างแล้วมันก็น่าเบื่อเข้าใจกันนะครับ ก็ แต่ก็ขอบพระคุณแหละทุกคนที่ดูสนับสนุนให้กำลังใจขุนแก้วรอรินในมิติการทำสื่อกระแสรองแบบรองของรองไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็มีการขายเสื้อของพลเมืองโต้กลับก็จะว่าเขียนคำว่าปล่อยเพื่อนเราหรืออะไรเงี้ยแหละเราก็ถ่ายกล้องไปวนเวียนวนเวียนเผื่อเขาจะแจกสื่อบ้างเห็นว่าเป็นสื่อกระแสรองอะไรอย่างเนี้ย เนี่ยก็หน้าศาลฎีกาเช่นเดิมให้ดูเวลา เนี่ยย่ำค่ำแล้วก็คงจะจวนเจียนนะนะ อีกสองนาทีสองนาทีประมาณนะครับท้องฟ้าช่วงนี้ก็มืดครึ้มเพราะว่าเป็นเดือนพฤษภาคมเดือนพฤษภาคมนี่แถวอุษาคเนย์หรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แถวประเทศไทยเรานี่แหละ พี่น้องกัมพูชาลาวต่างๆเนี่ย เรียกว่าฤดูร้อนนี่ช่วงที่จะทำนาเนี่ยมันจะนั่นคุณไพศาลจันปานน่ะเลยพูดต่อไม่จบเลย ฤดูช่วงร้อนเนี่ยดวงอาทิตย์มันจะตกช้า ไม่เหมือนช่วงหน้าหนาวปลายปีดวงอาทิตย์มันก็จะตกเร็วตามวงโคจรของโลกคุณพรศักดิ์มาแล้วฟังแกเลยดีกว่า
ทดสอบ ครับเพื่อนๆและผู้มาร่วมยืนหยุดขังกับเรากับพลเมืองโต้กลับในวันนี้นะครับเราครบเวลาทำกิจกรรม หนึ่งจุดหนึ่งสอง ชั่วโมงแล้วนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห หกสิบสี่ เราจัดกิจกรรมนี้มาเป็นวันที่ สี่สิบห้า แล้วนะครับ โดยเพื่อนที่ถูกคุมขัง สองคนแรก นะครับ เพนกวินพลิตชีวรักษ์และทนายอานนท์นำพาถูกคุมขังมาเป็นเวลา แปดสิบเก้า วันแล้วนะครับ เพนกวิน มีข่าวเมื่อ เมื่อคืนนะครับว่า ทาง กรมราชทัณฑ์ ได้ย้ายเพนกวินออกจากโรงพยาบาลรามาธิบดีส่งกลับไป โรงพยาบาลราชทัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ในเวลาตีหนึ่ง ก็รู้สึกขยันขันแข็งกันเหลือเกินนะครับ ส่วนทนายอานนท์นำพาสุขส่งไปรักษารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ ก็นอกจาก วันนี้นะครับมีข่าว ข่าวดีแต่ไม่ยังไม่ดีเท่าไหร่ก็คือ ฟ้าพรหมสอนนะครับ ได้รับการประกันตัวจากศาลอุทธรภาคหนึ่ง นะครับ ด้วยหลักประกันสองแสนบาทและให้ ติดเครื่องติดตามตัวนะครับ หรือ Electronic Machine อี เอ็ม นะครับ แต่ว่าเนื่องจากการติดเครื่องนี้ต้องรอทำสัญญาประกันในวัน ราชการก็เลยต้องรอไปถึงวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤษภา ทำสัญญาเสร็จติดเครื่องเสร็จถึงจะได้รับการประกันตัวนะครับ แล้ววันนี้ มีข่าวจากทางศูนย์ทนายความว่า ได้ยื่นประกันตัว น้องขนุนศิลภพ ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับ โดยศาลสั่งไต่สวนและเบิกตัวขนุน มาไต่สวน ประกันตัวในวันพรุ่งนี้นะครับ นอกจากนั้นยังได้ยื่นประกันคุณพอร์ตไฟเย็นที่ศาลอาญารัชดา ยื่นประกัน เพื่อนเราห้าคนนะครับที่โดนข้อหาคดีทุบรถตำรวจ จากเหตุการณ์ที่เขาพยายามจะไปช่วยเพนกวินกับไม้ ที่หายใจไม่ออกนะครับ ตอนนำส่งมาจากศาลอาญารัชดามาที่สน.ประชาชื่น ก็นี่เป็น ข่าวดีสำหรับพวกเราแม้จะดียังไม่มากเพราะยังมีเพื่อนเราอีกจำนวนมากเลยนะครับเกือบยี่สิบคนที่ ถูกคุมขัง ในระหว่างพิจารณาคดีนั่นคือยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ และเนื่องจากวันนี้เราได้มี พิธีเสกสถาปนาลานอากงขึ้นตรงนี้นะครับ ก็เลยจะขอ นำบทกวีของมิตรสหายท่านหนึ่ง ซึ่งเขียน เขียนและไปอ่าน ในงานแด่ประเทศของคนตาเดียว ซึ่งเป็นงานแสดงศิลปะและอ่านบทกวี ยี่สิบ ปีอากง เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ นะครับ ณ ร้านตูดยุง ซึ่งอยู่แถวสะพานเฉลิมวันชาติ บทกวีที่เขาอ่าน ที่เขียนมาเป็นบทกวีถึงเหยื่อการเมืองที่ไม่ได้รับเป็นธรรมคืออากงนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นบทกวีชิ้นนี้ก็ได้ตีพิมพ์ใน รวมบทกวีของเขานะครับ ชื่อว่าหากภายในเราลึกราวมหาสมุทรนะครับ ผมขออนุญาตอ่านบทกวีชิ้นนี้นะครับ ที่เขาเขียนถึงอากงคดีของอากงนะครับ ในบทกวีในห้องนั้นของ สักริยาอมาตยานะครับกวีซีไรต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในห้องนั้น ในห้องนั้น ในห้องพิจารณาคดีลับที่ถูกปิดตาย ถ้อยคำนั้น ตอกตึงด้วยตะปูดอกทอง ตอกตึงด้วยตะปูดอกทอง เลือดไหลท้น เกินตาตุ่ม เสื้อคลุมยุติธรรม ในห้องนั้น ในห้องนั้น กอบไม้ทาสีแล้วกำลังหัวล่อ โต๊ะเก้าอี้ ปฏิเสธสังฆกรรมอย่างผะอืดผะอม ตาช่างนรกสวรรค์เอียงกระเทเล่เกือบสิ้นบุญ ในห้องนั้น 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 แม้แต่ความตาย ยังอายที่จะตาย กระทั่งคำหยาบช้า ยังอายที่จะหยาบกระด้าง ถ้อยคำนั้น ถ้อยคำนั้นตอกตึงด้วยตะปูดอกทอง เลือดไหลท้นเกินตะตุ่มเสื้อคลุมยุติธรรม ในห้องนั้น ห้องนั้น ห้องที่ถูกปิดตาย ครับบทกวีของ เพื่อนเราอีกคนหนึ่งนะครับสกริยาอมาตยา ขออนุญาตเขามาแล้วนะครับ ทีนี้ จะเชิญชวนทุกท่านนะครับหันหน้าเข้า หน้าศาลฎีกานะครับ ชูสามนิ้วด้วยแขนข้างซ้าย และพูดดังๆพร้อมกันสามคำนะครับ ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยผู้บริสุทธิ์ คืนสิทธิการประกันตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ก็ พรุ่งนี้ก็มาร่วมกิจกรรมได้ที่นี่เช่นเดิมนะครับลงทะเบียนที่หน้าเพจ ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่มาช่วย ทำข่าวประชาสัมพันธ์
อ่านั่นแหละนะครับท่านผู้ชมนี่ก็สถาปนาไปเรียบร้อยเขาเรียกว่าลานอากงเนี่ยก็เป็นรูปอ่าเขาเรียกว่านูนต่ำหรืออะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ก็สลักไว้ตรงลานหน้าศาลตรงประตูศาลฎีกาถนนราชดำเนินกลาง ตรงข้ามท้องสนามหลวงนี่แหละเขาก็เรียกสนามราษฎรอะไรอย่างเนี้ยพยายามให้เห็นมุมแจ๋วๆแต่วันนี้มีวาระสำคัญด้วยวันคล้ายวันคล้ายวันสิ้นชีวิตของอากงแล้วมันคล้ายวันเกิดของพ่อหมอพ่อหมอเมื่อสักครู่ด้วยก็เก็บบรรยากาศเอามาให้ดูในเทปนี้กันเลยล่ะนะครับ
ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ไงขอให้ไงขอให้ไงไปนะ อยู่ดีมีแฮงนะคะ
อ่านะครับท่านผู้ชมก็ครบถ้วนทั้งกิจกรรมยืนหยุดขังวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงคุณพันศักดิ์อธิบายไปแล้วมีการสถาปนาลานอากง นะครับเหยื่อมาตราหนึ่งหนึ่งสองสิ้นชีพในคุกเพราะไม่ได้รับสิทธิ์มารักษาตัวโรคประจำตัวนะครับแล้วก็มีนี่แหละวันเกิดวันคล้ายวันเกิดของคุณบารมีชัยรัตน์ วันนี้ภาพก็จะโอ้ยสายหน่อยนะครับตูดบังเยอะขออภัยท่านผู้ชมด้วย ก็ธรรมดานะครับมันก็ฉุกเราหุกอะไรคนก็สนใจเยอะสื่อหลักสื่อรองอะไรต่างๆเนี่ยก็ปิดท้ายอย่างนี้นะครับฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์ขุนแก้วรอริน channel ด้วยนะครับ